ข้างโคตรเยอะ
เฮ้ย แล้วใครเข้าไปวะน่ะ
บุ้งนี่ไงเรียบร้อยเสียหมด
อุ้ยมันรอดนะ
เฮ้ยบ้าบอ
มันรอดนะ <laughs> อ้าว จริง จริงไม่รอดนะ
อ้าวเราบสามไอ้เหี้ย
damage ไม่มี
โอ้เสียดายอุตส่าห์รวบสามก็ว่า
เออ เราไม่มี damage
อีโยอ่ะ
เราไม่มี damage
โกกีนากิโยโกกี
แม่งเลยไม่มี damage
อีโยอ่ะ
ทำไมพวกนี้มันไม่เพิ่ม damage ให้วะ
เพิ่มหาพ่อมึงไงเฮียเอพีฟูเดย์เพื่อนเจนนะ
<laughs>
<laughs>
โคตรน่ารักอ่ะมึงเฮีย แบบเดินตอกแตกตอกแตก
ไม่น่าช่วยมันว่ะพี่เมื่อกี้น่าจะปล่อยมันตายไอ้เฮียเลยรอเทคมันทำไมวะ
มาเร็วมาเร็วลูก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 มาลูกลูกไอ้เหี้ยเกมดูเรื่องสนุกขึ้นเยอะเลยสัตว์
เออ
ช่างแม่ง